มาหาใครคะ เออใช่ค่ะฝรั่ง อ๋อค่ะนะคะ <laughs> มีมีมีฝรั่งมาถามหาบ้านฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ เออขึ้นเสาล่ะ เออขึ้นเขาเห็นแล้วตัวเนาะเออ มือนั่นยังเละตุ่มเพชรดินอยู่ติอันนี้เสาเฮือนขึ้นล่ะนี่เราไม่ยังบริษัทบริเทแล้วอ่าพวกพื้นเขาก็เริ่ม
เทปูนแล้วบ่ บ้านนี้บ้านนี้ต่อไปเสียเอาหยังสิจักล่ะ
สั้นสองแล้วบัดนี้
เขาจงเล็กไว้นี่ติ
อ่าอ่า
เขาจะจัง
อ่าสั้นสองมันก็อ่าเขาก็สิเอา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 รถปูนมาเทใส่บล็อกเสาเฮ็ดเสาที่ละบัด
ต่อกันไปเลย
จ้าต่อขึ้นไปเลยเชื่อมไปเลย เออมาเบิงแต่ละเทือมีแต่คืบหน้าไปเรื่อยเนาะ เออ เออ แม่กำลังจะตักของหวานไปให้ช่างนะคะพอดีช่างเขาไปกินตรงนู้นพอเรามานะคะแต่แรกอ่ะเขาจะอยู่ตรงนี้แต่พอเรามาปุ๊บ
ตัวให้เจ้ากินข้าวเที่ยง
จ้าเขาก็จะแบบหลบให้เราเลยนะคะบางทีก็แบบว่าเออตอนนี้ก็ไปกินอ่ะใต้ต้น มะม่วงนะคะตอนนี้แม่ก็ทำขนมหวาน อีหยังละแม่ขนมหวานอะไร
อันนี้
เผือก
บ่
มัน
มัน
อ๋อขนมหวานมันนะฮะ มันม่วงนี่
มันม่วง
แซ่บเดี๋ยวที่แม่เราเก็บ
บ่มันม่วง ทำขนมหวานมันม่วง
เอาสองพักเฮ็ดขันได้เองว่า
อุ้ยขอบคุณหลายๆมีไงนุ่มมากตัวสมผัก
เลยขึ้นหอดเลยเอามาให้
อุ้ยขอบคุณหลายๆมีไง อันเนี้ยจีนู่นเนี่ยได้
มันแม่นตายแซ่บโอ้ย
บอยังดินเขาก็ซื้อมาแต่ว่าไอ้กระป๋อมเขาเป็นสัตว์สงวน
บ่
ไปถามหาในตำรวจโดนจับได้ว่าสันเขาว่าใครจะมาขายน้องมันเป็นสัตว์สงวนไปแล้วนะว่าสัน มันเป็นสัตว์สงวน นี่ค่ะ
ของหวาน
อ้าวแม่เอาขนมหวานไปไหน
ของหวานน่ะ
นู่นนะคะช่างเขาก็นั่งกินข้าวใต้ต้น มะม่วง บรรยากาศทุ่งนาเต็มที่เลยแม่เอาขนมหวานไปให้ ตอนนี้นะคะต้องให้ลุงคิดนะคะไปถอยรถนะคะเพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้ค่ะนี่ค่ะตอนนี้รถปูนมานะคะแล้วลุงคิดไปจอดสักขวางเลยนะคะ รถปูนมา จะเท ตรงข้อเสานะเรานะคะ โอ้โหวันนี้ มาเจอรถปูนพอดีเลยค่ะเดี๋ยวจะดูที่เขาเท ลงเสายังไงนะคะ แฟนทางบ้านก็จะได้เห็นไปพร้อมกันนะคะแต่ตอนนี้ช่างเขาพักอยู่นะคะ ช่างก็พักอยู่
อะไรนะ
ไปไปเทค <laughs> แว่นตาสวย
Very good.
อ่าฮะเขาบอกว่าแว่นตาดำสวยใส่ไป
And a cap.
อ่าฮะ อ่าฮะพี่คนขับอ่ารถปูนเขาบอกว่าลุงคริสใส่แว่นตาหล่อดีนะคะ สวยไม่ได้นะคะ ไปละโซดาตามพ่อไปละ ไปเอารถหลบ หลบรถรถปูน อ่านะคะ มันคิดว่าพ่อมันสิไปไก่ จ้ะ คือพอเอาหวยจอยรับมานำหรือว่าเราสิมาเอง อ๋อ ก็ตอนนี้นะคะ หลังจากช่างกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกเขาจะเทเสาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ช่างก็มาเริ่มทำ ก็จะดูว่าเขาจะเทกันยังไงนะคะ เพราะว่าเสาสูงมากเลยอะ่ะ เออ ไม่รู้เขาจะเทกันอาจจะยื่นยื่นยื่นไปลงไปเทด้วยว่ะ พื้นนี่เหยียบได้นะคะ พื้นสำเร็จเนี่ยค่ะ แข็งมาก นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นพื้น อ่า เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ พื้น เอ่อ ห้องรับแขกนะคะ ตรงนี้คือทางขึ้นนะคะ เขาก็จะเทปูนล้วนๆเลย ตอนนี้ก็ ตอนนี้นะคะ จะมาดูเขาเทเสากันนะคะ นี่ค่ะ มาได้จังหวะพอดีเลยว่าพี่ซี่ นี่ช่างก็ น่าจะหิ้วเอานะคะ น่าจะหิ้วขึ้นไปเทแบบนั้นนะคะ ตอนแรกเขาก็ดูว่า เอ๊ะ ช่างจะเทยังไง เขาใช้กำลังคนนี่แหละค่ะ ใช้กำลังคนหิ้วเลยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย หิ้วขึ้นไปเทอย่างนั้นเลย เขาก็ใส่ อ่า ปูนก็เทใส่กระบะแบบนี้ นี่ค่ะ
เอาเอาหนีเนี่ย มันจะไม่เจ้าการที่เรียกว่ามึงไม่ไม่ไม่มึงไม่แล้วเอาหนี เอาไก่ครับเนี่ยหิวขึ้นคนด้วยหิวขึ้นด้วย หิวขึ้นเลยหิวขึ้นเลย เท่มันท่านอยู่บน แม่มันท่านเอาละ น้ำสองคู่ไปแล้วบ่ สองคู่แล้วบ่
ไม่ตัวไหนออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เจ้าเหยียบใส่
พ่อหลานพ่อแล้ว ปักเหยียบมันเด้อมึงเอาใหม่ เอาละมา แต่เอาลงห้องได้ไหมล่ะ เอาลงห้องได้ยังได้เลย ผมว่าเอาไปดิ
เราก็มัดใหม่ไป
สายสายตัวเอง เอาหน้าตาม เอาไว้ไม่เอาสายเองไม่ยิ่งอ่ะกูเอาเองนี่
เออเอานี่น้ำปูน
เร็ว
สองคู่
เอาสองคู่นี่
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นอ่ะไม่ใช่
โอเค
สองหัวว่ะ
เออไปโน่นไปโน่นก็จะเอาขึ้นสายนี่มันเจ้าผู้เดียวลูกอ่ะ ท่านละบอลกระเทียมเอาคู่มาว่างไว้ลูกยางมาเลยโถ
เดี๋ยวเรามัดก่อนเรามัดก่อน
เก็บเก็บ นี่นั่นอันนี้กู
ผู้รู้เด้ ผู้รู้ได้ไหม เจ้าแล้ว ว่าไม่แก่ เอามาไว้กระจกมาไว้เพื่อน
เห็นไหมคะ นะฮะที่เขากำลังเทน่ะนี่คือนี่คือชั้นแรกนะคะเสาชั้นแรก แล้วก็ที่เหลือเหล็กเหลือข้างบนนะคะ นั่นคือจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างเสาชั้นสองนะคะที่เขาทำไว้ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ไอ้ที่ที่ที่เป็นบล็อกบล็อกเห็นไหมคะนี่คือความสูงของพื้นนะคะพื้นชั้นหนึ่งนะคะจะเป็นอ่าไอ้ที่ไอ้ที่เป็นเสาน่ะชั้นบนนะคะสูงสุดน่ะเขาจะเอาพื้นมาวาง เป็นเพดานพอเป็นเพดานเสร็จแล้วไอ้ไอ้เหล็กที่เหลือข้างบนเขาก็จะเอาเหล็กอีกอีกชุดหนึ่งมาเสียบครอบนะคะให้มันเชื่อมต่อกันให้เหมือนให้เหล็กมันมันเอามาเอามาสวมกันอะเออแล้วก็จะทำเสาไปอีกคือบ้านหลังนี้ความสูงประมาณเจ็ดเมตรครึ่งค่ะ เจ็ดเมตรกว่านะคะ ที่ถามหัวหน้าช่าง
เจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรครึ่ง
High.
yes
From the pin to the to the to, to the roof.
เอ่อไม่รู้ไม่แน่ใจว่าถึงหลังคาหรือว่าถึงแค่เสาชั้นสองนะคะ
อืม
เนี่ยสรุป คือบ้านหลังนี้สูงประมาณ คือบ้านหลังนี้สูงเจ็ดเมตรครึ่งไม่รู้ว่าถึงฐานหลังคาหรือว่าถึงปลายของหลังคานะคะ คือสูงมากต้องแบบคือสูงโอดโถงมากนะคะไม่อึดอัดนะคะและไม่ร้อนด้วย